สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องจันจิราพารวยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ตามต่อพ่อสัปเหร่อเนาะค่ะเลขฝาโลงแม่พ่อสัปเหร่อเข้าสองตัวนะคะวันนี้ตามต่อเด้อพี่น้องเด้อ
พ่อคือว่ามาอยู่ใกล้ผีคือว่าจังซั่น
ผีอยู่ไสล่ะพ่อ
เอาอยู่ใกล้ที่ครับดีแล้ว
ขนลุกแบบวันนั้นไม่ไหวดิ
เนาะ
<laughs>
มาเทิงกินเทิงอัน
เออ
นี่
ขนลุกได้มื้อนั้นก็ได้
จะกินสุกกินน้ำหอมแล้วว่า
เอา ก่อนอื่นก็
ครับเอาสวัสดีพ่อ
ค่ะสวัสดีพ่อจ้า
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
แสดงความเสียใจนำเด้อคุณแม่เสียเนาะ
ครับ ครับผม
เขาถือเบิดบ้านตีสี่ห้า
ว่ายเด็กฝาโลงแล้วก็เก้าเจ็ดเด้อเด็กฝาโลงโล
ผู้ใดขอค่าได้ฟ้าลุง
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
อืม
เพิ่นเสียไปเพิ่นมากลับมาบอกเลขบ่พ่อ
เพิ่นบ่บอกนี่จะบอกอันนี้ฝาโลงให้นั่นล่ะ
หาลุงเลย
อืม
เม็ดเดียวเลย
เม็ดเดียวเก้าเจ็ด
เอาผีทางใดสันมาบอกเลขมาหันตองว่ะ
ผีที่ออกมานั่นน่ะไม่ให้หาแปดเลขมันจะตีดาบ
อืม
มันขึ้นนี่ก็
เมื่อคืนก็มาบอกว่า
<laughs>
มาอีกแล้ว
โอ้ หัวเราะมีเลสไน
อืมแต่ย่านแล้ว
นะ มันขึ้นมาอีก
เออเออเป็นยังไงพ่อเล่าเล่าให้ฟังไหม
โอ้ยไปได้ไม่อยู่นี่
อืมเอาก็คือได้ยินว่าพ่อผีมาหาพ่อทีมงานก็เลยมานะ
โอ้ย
อืม
<laughs>
คนดัง
มันเป็นยังไงพ่อมันเห็นจริงๆเลยป่ะครับ
อืม
อืมเล่าเล่าให้ฟังไหมพ่อเห็นไหมในผีตอนนี้เห็นไหมผม
เดี๋ยวจะเฝ้าถามให้เดี๋ยวบ่
เออเป็นยังไง
เฝ้าถาม
ย่าน
ให้เราซื้อก่อน
ย่านบ่
บ่ได้ย้าน
บ่โอ้ยสับปะเหลือย่านผียังไงนะพ่อเนาะ
อืม
เรากำลังเห็นผีอย่างที่
ว่าย
บ่กำลังเห็นอันเขาเจ้าไม่อันลังม่านดอก
มาเอาเลข
อืม
บอกแม่นหลายจนเจ้ามือบ่ให้ปล่อยสิพ่อว่างั้น
อืม
เห็นไปพ่อ
อืม
เบิ่งเอาเบิ่งเลยพี่น้อง
อืมแบบแบบ
กินก่อนแล้วมันซื้อ
ที่ที่แบบ
อืม
พอเรียกให้มาเนี่ยมาออกตัวเก่าเด้อ
หืม
ตัวเก่าเด้อ
ตัวเก่า
อืม
ตัวเก่านี่ตัวใดน้อบาดนี้เนาะ
แปดห้าตัวเก่ามันตีออกมา เพราะว่าพ่อจันเราก็มาแล้วพ่อจันเรากลับมาแล้ว
คือใครพ่อ
พ่อจันที่อยู่นี่แหละ
ผีป่ะครับ
ผีมันกลับมาแล้ว
ตอนนี้เห็นท่านไหม
เป็นอยู่นี่แหละ
อยู่ใกล้ๆพ่อนี่แหละครับ
เพิ่นก็ยืนเบิ่งอยู่นี่แหละติ
เป็นอยู่อยู่นี่แหละ
พ่อขออนุญาตนะพ่อนะ พ่อกระซิบถามท่านได้ไหม
เอ้ย
ถามให้ผมดูหน่อยได้ไหม
เนี่ย
ลองถามท่านให้ผมฟังหน่อยได้ไหม ท่านอยู่ตรงไหนครับผม
อยู่ข้างนี่
บอก
เราอยู่ไสล่ะพ่อ
เออ
คือพ่อเราอยู่ไสอยู่นี่
อยู่ข้าง
ถาม ถาม
พ่อใหญ่จันบ่
เออจันละ
ผีบ่พ่อ
ที่เรา
เราว่าจังไหน
เออพ่อถามดู
เออ เออเราอันก็บอกว่าดวงมันเราบ่ได้อยู่
ครับ
เราบ่อยู่สองงวดน่ะเพราะว่าเราไปธุระเรา
ผีบ่น้ำพ่อนั่น
เราเลยบ่ได้มามื้อนี้เรามาแล้วทั้งครอบครัวมาเบิดทั้งหมู่เรา
ขอโชคเพิ่นแหน่
ว่าเราไปกองสลากบ่งวดนี่
ไปแล้วบอกอยู่
เฮ้ยเราไปไสมาก็พ่อ
งวดนี้ หืม
เราไปไสมาก็
เราไปสิ่งปั๊บเรา
อืม งวดนี้สัญจรดิพ่อ
อืมสัญจร
ครับสัญจรงวดนี้เราไปบัดนี้
อืม
ระวางใดล่ะพ่อ
ฮะ
ระวางใดจ้า
แล้วว่าเราจะออกเดินทางเราให้มาแล้วเลขนะ
โอ้เราให้มาแล้ว
อืม
ตัวใดล่ะพ่อ
ห้าสี่
หา
สี่ห้า
ตัวเก่าบ่พ่อ
ห้าสี่
อืม
บ่ว่าไสมาไสบ่พ่อ
ห้าสี่หก
ห้าสี่หก
อืม
ไหนถามเพื่อนชัดๆดูพ่อเอา
ถามอีกพ่อถามอีก
เออ
ตัวใดก็
เอาคักๆเลยนะพ่อนะ
มันชัดเจนนะพ่อ
ห้าสี่หกห้าสี่เก้า
ห้าสี่หกห้าสี่สาม
ห้าสี่หก
สี่ห้าสามอืม
ห้าสี่สาม
อืม
รอบแรกเรา
แปดห้าห้าแปดอย่าลืม
ตัวเก้านะสี่ห้าสามที่แรกเนาะ
เลขมันออกตัวเก่า
เพิ่นว่า
อืม
โอ้
ออกตัวเก่าเราเพิ่งกลับมาเราไม่ได้ไปนั่นนะยันฝนตก
ฝนตก
<laughs> เราไปบ่ได้ยังยันฝน <laughs> ไปบ่ได้เราไปหาอยู่เฮือนสามผู้หญิงผู้หนึ่งไปหาอยู่เฮือน
ผีนบ่ไปหาพ่อ
อืม
ผีพญายจันทร์นี่บ่
อืมไปหาอยู่เฮือน
พาหมู่ไปหาอยู่เฮียน
หาอยู่เฮือน
เราไปให้โชคอีพ่อนี่บ่หึ
หึแม่หยังคะนี่
หยังอีกเนาะบาด
อย่างละพ่อ
เพิ่นว่าให้พ่อเพิ่นว่าไหนอีก
พ่อคือหันหลังวาบโลด
อืม
ไผมาพ่อไผมา
เพิ่นว่าจังไหนอีกบัด
อืมบ่มีไผมาหรอก
บ่
แล้วเดี๋ยว
คือหันหลังวาบโลดซั่นเป็นตา
ฮะ
หาห
ย้านแท้
ันวับก็เดี๋ยวเบิ่งอันเสี่ยวเราดอก
แสดงว่าเห็นนี่นี่ อยู่ใส่พ่ออยู่ใส่
โอ้เสี่ยวเรามา
อยู่ข้างหลังนี่แหละ ใส่ชุดดำสามคนอยู่นี่หลัง
ผีมาบอก
โอ
นี่
อ่า
อื้ ม
ถามเพื่อนเลยนะพ่อ
มาจักคนก็พ่อบ่หันนี่
สาม
อยู่ไสคือบ่เห็น
อยู่ข้างหลังเนี่ย
อ้าว
อืม
บ่มีเด้อล่ะพ่อ
บ่มีแล้วบ่เห็นน่ะ
เพิ่นมาให้เลขบ่พ่อ
อืม
โอ้เป็นไปเลื่อนแต่นี่
เพิ่นก็บอกกันเลยดิเพิ่นบอกกันมาแล้ว
โอ้
อืมไปกองสลากมาแล้ว
จะไปกองสลากสิ้นเดือนนี้
โอ
เขากำลังจะไป
เออ
้ เพิ่นสัญจรเดิอีพ่อบอกเพิ่นเด้อ
เออ อืม บางคันเพิ่นยาก บัดนี้เพิ่นไปแท้เพิ่นว่าให้เบิ่ง
พอสัปเหร่อสร้าง
เฮ็ดให้เบิ่ง
อ๋อเพื่อนเพื่อนเพื่อนยังไม่ทันได้ไป
กองสลาก
สัปเหร่อช้าง
ใช่ไหมครับ
บางคันเพิ่นบ่ได้ไปบางคัน คนมากวน คนมากวนน่ะนะ มากวนสองเที่ยว เพิ่นบอกว่าคนมากวนเราน่ะ
ครับ
เพิ่นก็บ่ได้ไปเพิ่นก็บอกว่าอั่นพ่อบ่ได้ไปเด้อคนมากวนพ่อ พาดมากวนพ่อโพด นี่บอกชื่อเพิ่นเด้อว่าชื่อว่าจันจันผู้ใดเขาเอิ้นชื่อ พ่อจันพ่อจันมาถามหาอยู่ในวัด
อืม
เราก็ออกมาเห็นแล้วเราก็บ่ออกมาบอกแล้ว
เจ๊เอิ้นจังไดล่ะพ่อ
<coughs> เขาก็บ่เห็นแล้ว เอิ้นเราซื่อๆ
เพิ่นมาเอื้อนหาเรา
เนี่ยเอิ้นหาเราน่ะ เราบ่ให้ เขาก็เอิ้นน่ะเขาบ่เห็นตัวเราดอกบ่เห็นร่างเราดอก ย่างไปจังซี่เนี่ยเห็นร่างคือจังปั๊บปั๊บปั๊บคืออย่างลายลายน้ำน่ะ
ตื่นมาจากเนี้ย
ครับ
ย่างไปยามฝนฝนตก
แต่เครื่องบัดนี้
ฝนตกมาน่ะเราย่างย่างจากฝนไปเป็นลายน้ำรูปรูปคนน่ะ
บ่ได้พาไปเอาของมา ไปจักกี่คน
พ่อบ่แบ่งลงในสาก
แล้วเปียกฝนน่ะ เราย่างเข้าไปในรถเมื่อนั้นน่ะ
เขามันบ่เข้าบ่ กำลังสร้าง
แล้วเปียกฝนเข้าไปใน <coughs> เป็นลายน้ำก็ยังในหลังนั่นล่ะ
ครับ
บอกง่ายรถ
จังไดจัง อืมอืมอืม
คันบ่แม่นอีพ่อสร้างนี่ เราบ่ออกมาให้เห็นแม่นบ่พ่อ
บ่บ่
เห็นเพิ่นอยู่ผู้เดียวเนาะก็สิออกมาแต่พ่อแหล้วเนาะ จังพวกหนูบ่ต้องออกมาหาก็ได้
เราบ่อยู่ผู้เดียวเด้
บ่ต้องมาให้เห็นเด้อ
เราบ่อยู่ผู้เดียวเด้
อืม
เราอยู่เป็นเป็นหมู่เราเด้
อ่า
อืม
หาหกคนเด้
มาอยู่นำกันบ่พ่อ
อยู่นำกัน
ห้าหกห้าหกต้น
หาหกคนครับ
ห้าหกคนเนาะครับเนาะ
มีเส้นมันจะใช้
ครับ
พ่อถามเพิ่นเบิ่งคักแล้วบ่แม่นตัวนี้บ่พ่อ
วิจารณญาณในการรับ
ครับนี่ล่ะ
แม่นคักแล้ว
เนี่ย
ย้ำอีกรอบพ่อตัวไหนก็พ่อ
ฮะ ห้าสี่ หกไปรวด
ห้าสี่ ห้าสี่หก
อืม
มีตัวใดอีกบ่
สองตัวพี่พ่อสองตัวพี่บ่ครับ
อืม สองตัวนั่นเอาไปรดห้าแปดนั่น
ห้าแปด
อืม
ทั้งหมดมีตัวใดแน่พ่อ
ให้แค่นั้นเด้อ
ให้ซ้ำนี่ ยกแม่พ่อซั่นน่ะ
ยกมืออะไร จำยากเลยกับเราเลยการบอกเรา
เออเบิ่งถามเราคักพ่อ
เออถามคักๆดูพ่อ
ถามมาคักเลยนะพ่อเอาตัวซัวเลย
เอากระซิบถามเพื่อนดูพ่อ
อืม
แมนบอถามเพื่อนตัวไหนเนี่ย
ตัวเดียวโคโลมีบ่วะถามมันดู
เออ
วงกลมตัวใดวะ
นะ
เอายกยกยก
ยกพ่อยก
หันมาให้ลูกเบิ่งนำแหน่ตัวใดน้อมันจื่อบ่ได้เด้อ
ที่ยากเลย
เออยกมาโลดพ่อเออ
ยืนยากเดียวเลย
เอายกยกเลยพ่อ
หันมาพี่หันมาพี่เออ
ยกใส่หน้าเอิกไว้พอ จำยากกันโยกให้เพิ่นเบิ่ง
เออ
หันตัวเลขติมา
ปีนมาพ่อ
พ่อหันตัวเลขมาดูหน่อยครับ
มันบ่เห็นแหมเออแม่นหันมาจั่งซั้น
ไม่เห็นบ่
เอ
ล่ะ
อ่า
อ
เออจั่งซี้นะแม่
เด้อ
เอ
พ่อ
ใส่เอิกไว้
อชัดเจนแล้วบัด
เอาใส่เอิกมีปะ
สี่ห้าหก ห้าสี่หก
อัดหนักตัวใดพ่อ
นักการ สี่หก แปดห้า เลขนะ แล้วก็มานี่ก็ห้าสี่สาม
เน้นสามตัวบ่พ่อ
นั่นละ เรียกกันปลากระโลงถั่วแม่กันเก้าเจ็ดเด้อ อืม นี่
ตัวไหนวะ
ตัวไหนล่ะพ่อ
หืม
ตัวไหน
ตัวไหนวะ
ครับ
เป็นแนวทางพ่อสัปเหร่อเด้อค่ะพี่น้อง
ก็เรียกกัน นี่ละ
เลขฟ้า
ห้าสี่หก
ฝาโลงเก้าเจ็ดนะคะ
กับอายุของถั่วแม่นี่ละเก้าเจ็ด
ห้าสี่หกนี่เป็นตัวมากอีพ่อสับเปลือ
อืม
เป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการ
อืม
เก้าเจ็ดเป็นเลขฝาโลงบ่พ่อ
รับชมนะคะ
ป่าลุง ป่าลุงถั่วแม่
มันใจพ่อพ่อรอบนี้พ่อ
มันแก่